สวัสดีปีใหม่ Happy New Year 2022 นะคะ ครูเฟิร์นก็ขอให้ลูกๆเตรียมศึกษานายอาม ผู้ปกครองและทุกคนมีความสุขเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ขอให้ปีนี้นะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะแบ่งความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ นี่ไปแล้ว
Hi everyone, Teacher Pang is here. This is the message from me to all my students. I wish you guys a very, very happy New Year's and wishing that the upcoming years brings you like new hopes and new opportunities. You can learn the mistake from your past and then accomplish your goals for your future. Good health and good luck. I love you guys. So happy New Year's. Bye bye.
Hi to all my dear students. I'm wishing that the new year brings new hopes and new opportunities. Learn from your mistakes and accomplish your goal for the future. Hope that this new year makes all your dreams come true and your wishes be fulfilled. And let's all break a bad habit, learn new skills, and be active. And let's all set new goals, make a new resolutions, and working hard to achieve them. And to all of us, I'm wishing happiness, wealth, and good health in the coming new year. Happy New Year, everyone!
Happy New Year! 2022 is coming. I hope this new year brings you health, wealth and happy. สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะทุกคน คุณครูก้าวนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุข ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ตลอดปี 2022 นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
Christmas not only teaches us to celebrate, live, and love with loved ones, but also to spread peace, possibility, and love to everyone. I wish to all my students and parents have a Merry, Merry Christmas and a Happy New Year.
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆเตรียมศึกษานายอามทุกคนนะคะ วันขึ้นปีใหม่นี้คุณครูนกนะคะ ขออวยพรให้ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เด็กๆเรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูทินะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูทิก็จะมาอวยพรวันปีใหม่ให้กับเด็กๆ ท่านนะคะค่ะขอให้พระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่านและครอบครัวขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดขอสมดังใจปรารถนานะคะค่ะช่วงนี้ก็อากาศหนาวอากาศเย็นอยู่นะคะขอให้ทุกท่านใส่เสื้อผ้าให้อุ่นๆหนาๆหน่อยนะคะจะได้ไม่ป่วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนของเราทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ผู้ปกครองโรงเรียนเตรียมศึกษานายอามและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะครูแอนก็ขอให้ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้ ปลอดภัยจากโควิดด้วย ก็ถ้าไปไหนก็อย่าลืมสวมแมสแล้วก็ล้างมือด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ปีนี้นะคะครูทิพย์ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ เดินทางไปที่ไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ Happy New Year 2022 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูมดจากโรงเรียนเตรียมศึกษานายอามนะคะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ครูมดขออวยพรอวยชัยให้ คุณพ่อคุณแม่และนักเรียนโรงเรียนเตรียมศึกษานายอาม ประสบพบเจอ แต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดในปีใหม่นี้นะคะ ขอให้สิ่งที่ดีที่สุดในปีที่กำลังจะมาถึงนี้ ดียิ่งกว่าเรื่องที่ดีที่สุดของปีที่ผ่านมา และขอให้เป็นปีที่ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัย มั่งมีสีสุข เฮงเฮงรวยรวยๆ ตลอดปี 2565 นี้นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ วันนี้ครูปุ้ยนะคะจะมาอวยพรให้ ในวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ มีความสุขประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังนะคะ สุขภาพแข็งแรง เงินทอง ไหลมาเทมาร่ำรวยเงินทองนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะครูป้อมนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ มีความสุขนะคะร่ำรวยและมีสุขภาพที่ดีนะคะ
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะครูฝนขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนเตรียมศึกษานายอามทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหมั่นล้างมือให้สะอาด และสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะครูเข่งค่ะ Happy New Year นะคะ ปีใหม่นี้ครูเข่งขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ มีความสุขนะคะเฮงเฮงรวยๆค่ะ
Merry Christmas Happy New Year นะคะครูจุกนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ มีความสุขนะคะ ตลอดปีใหม่นี้นะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะครูดาวนะคะ เนื่องในเทศกาลวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะครูดาวขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนเตรียมศึกษานายามทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สม ดังปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ ครูนุชนะคะก็ขอให้ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา พระคุ้มครองป้องภัยไร้โรคา มากด้วยเงินตราพร้อมทรัพย์นับอนันต์ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน ครูขอให้ปีใหม่นี้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ คิดสิ่งใดสมมาตรปรารถนา พระคุ้มครองป้องกันภัยไร้โรคา มากเงินตราพร้อมทรัพย์นับอนันต์ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนเตรียมศึกษาในยามทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ 2565 ครับ
สวัสดีปีใหม่ ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด Happy New Year
ในวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะครูฝนก็ ขอให้นักเรียนและผู้ปกครอง มีความสุขและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องด้วยวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะครูแคทก็มีบทกลอนมามอบให้ผู้ปกครองและนักเรียนของโรงเรียนเตรียมศึกษาในอามของเราค่ะ ว่าปีใหม่นี้ขอให้คลายจากทุกโศก ให้ปลอดโรคปลอดภัยที่มัวหมอง ให้มีโชคมีลาภด้วยเงินทอง ที่หมายปองให้สมหวังดั่งใจเทิน สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะเด็กๆทุกคนครูส้มขอให้เด็กทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆในปีใหม่ปีนี้นะคะ คิดอะไรหวังอะไรนะคะ ก็ขอให้สมดังที่คิดดังที่หวังนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะครูแอนนะคะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะครูแอนก็ขออวยพรให้เด็กๆนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ ปราศจากโรคภัยนะคะ สมหวังทุกประการเงินทองไหลมาเท มานะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happiness Prosperity in this new year. Enjoy each day นะคะ ก็คือขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จแล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตนะคะ Happy New Year ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ครับ ขอให้ผู้ปกครองโรงเรียนเตรียมศึกษานายอามและนักเรียนโรงเรียนเตรียมศึกษานายอามทุกคนมีความสุขมากๆในปี 2565 และขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิด และก็ขอให้เดินทางไปไหน เจอแต่ความสุข ยิ่งๆขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับ ประสบความสำเร็จทุกอย่างปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ